ผมติดคาร์บอนอยู่พันห้างวดรถก็ยังไม่จ่ายนี่นอกระบบอีกมากมายตอนนี้หมุนเงินไม่ทันพักทันซ้ำจังช่วยอัวด้วยตอนนี้ถึงข่าวที่ต้องสวยแต่ถ้าจะให้รวยเราไปขอหวยดีกว่ารางวัลที่หนึ่งตอนนี้พอมีไหมจานผมทำงานมานานทรมานสังขารนีบานทุกวันทำงานจนผมไม่ได้อยู่โปรดกรุณาเจ้าพ่อท่านช่วยผมทีขอเลขเด็ดเลขดีถ้าท่านมีใจดีจัดมาสักทีขอเลยหกตัวเต็มเต็มถูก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 เต็มเต็มขอหกตัวเลยเต็มเต็มถูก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 เต็ม
อุ้ยขออะไรมาตั้งมากมายเองขอมา ตั้งหกตัว จะให้ข้าหามาจากไหนกันวะข้าเห็นเอง ราศีดี เอานี่ไป เลขหกตัวที่เองว่า
โอ้อนิจจานี่คือบุญที่เราสร้างมาเหมือนว่าฟันเห็นเงินเห็นทองเห็นองค์เทวดาบินมาเอาเงินลงมาให้ข้า
เก็บไว้ให้ดีระวังใครเข้ามาขอดูถ้าใครรู้ใครมาดูมันคงดูไม่ดีให้ซื้อ
เอาไปไหน
ก็ไปซื้อหวยนี่วะ
นานาโมนะมังสังขังกะละมังกะละมังสังปาปาแท้กะละมังสังขังกังไก่
ไปซื้อใต้ดินหรือรัฐบาล
นานาโมนะมังสังขังกะละมังกะละมังสังปาปาแท้กะละมังสังขังกังไก่
ซื้อรัฐบาลนั่นสิครูบา
เอาละทีนี้ผมถูกหวยไปสามใบทั้งหกตัวถูกหมดตามที่เจ้าพ่อท่านบอกมาหกตัวก็รวยเป็นล้านนะสิ
เจ้ามาหาคาดีสารเดี๋ยวนี้เลยเอาละวันที่ถูกมาทำพิธีมงคลเสริมดวงตัวเจ้าจะได้ร่ำรวย
ข้าเอาไปทำพิธีแบบเดียว รอนี่แป๊บเดียวเดี๋ยวจานก่อมา
สุดท้ายแล้วจานไม่มา ให้ไปนานไปเป็นชั่วโมงกว่าๆเข้าใจ มนุษย์เรา ว่าเงินทอง ไม่ได้หากันง่ายๆเริ่มจะประหยัดอดออมแล้วก็ทำงานอย่าไปงมงายเรื่องหวยแล้วก็รวยไวๆเชื่อเธอไม่ดีรวยด้วยตัวเองมันดีนะลองมองให้ดีถึงค่าการใช้เงินถ้าเอาไปเสียกับหวยแล้วก็เลขใต้ดินรับรองเดี๋ยวซวยลองรวยด้วยตัวเองดูสักครั้ง อย่าไปงมงายถึงเรื่องพนัน การรวยทางลัดเป็นได้แค่ฝัน จะห้ามยังไงก็ซื้ออยู่ดี
แม่งเอ้ยถึงเด็กเดียว
ใช่ใช่แปดห้าห้าแปดร้อยคูณร้อย